สวัสดีครับมาต่อครับคลิปนี้เนาะ วันนี้หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ ลงคลิป เกี่ยวกับวันเกิดนะครับของขวัญวันเกิดนะขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณคนติดตาม แต่ก็ขอบคุณคนที่เขามาเบิงนะครับก็เฮ็ดคลิปไปแล้ว นะครับ มาของขวัญชิ้น ใหญ่ที่สุดนะครับ ในชีวิตก็ว่าได้ที่เฮ็ดให้ ผมมีโอกาสได้ <coughs> วางแผนคือต่อย่างต่อนะครับ ในอาชีพ นะกับคลิปนี้นะครับกสิมาเว้าเขามาป่าอ้อยอีกครับ นะผมที่มาแนะนำ อีกพันหนึ่งนะครับ ที่ ปลูกนะครับ ใส่ระบบรถตัดโดยตรงนะเป็นพันธุ์ที่ให้ลำใหญ่ลำยาวนะครับ ให้น้ำหนักดีนะครับ เก็บน้ำหนักเก็บเก็บน้ำหนักได้ดีนะเก็บบ่แพ้ขอนแก่นเลย นะครับ หรือว่าการเก็บไว้ดนเนี่ยระยะเวลาอาจจะเก็บน้ำหนักได้ดีกว่าขอนแก่นนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็มี นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเขามาเบิ่งก็คืออยู่ข้างหลังผมครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ โอเคนะครับ เบิ่งลักษณะคร่าวๆของพันธุ์นี่นะครับ สูงครับ สี่เมตรกว่า นะ นี่ก็เป็นแปลงที่กำลังตัดอยู่ครับ ผมกำลังตัดอยู่ นะครับ ลักษณะอ้อยจะเป็นอ้อยดอก นะครับ อ้อยดอกอ้อย คล้ายๆอูทอง นะ แต่ว่าโบแมนนะครับ ลำต้นมันจะแข็ง นะครับเบิ่งลักษณะลำต้นมัน สั้นเนี่ยด้วยครับเพราะว่าบ่ได้เอาขากล่องมา เราบ่ฮู้พันธุ์หยังคือกันนะครับผมก็บ่ฮู้พันธุ์นะก็เก็บไว้นะครับสะสมไว้คือกันเฮ็ดไว้เพื่อนี่แหละครับ เพื่อระบบรถตัดโดยตรง นะจะเป็นอ้อยเบิ่งลำต้นคล้ายๆก็คือขอนแก่นนะครับเบิ่งลักษณะภายนอกมัน แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ มันจะยาวกว่าขอนแก่นนะครับ น้ำหนักจะเก็บน้ำหนักได้ดีกว่าขอนแก่น นะครับปลูกใส่กันกับขอนแก่นนี่เพิ่นนี่จะยาวกว่าเลยนะครับ ยาวกว่าขอนแก่นหลายนะครับ แต่ว่ามันมีดอกซื่อๆนะครับ มันติดต่างกันตรงมีดอก ปกติพันธุ์มีดอกคืออูทองนะครับ ค่ายอูทอง อูทองหานะพวกน่าจะ เสียตรงเสียตรงที่มันเก็บน้ำหนักบ่ได้บ่ดนบ่หลายมือแม่นบ่ครับ มันเป็นสิเป็นเบาเบาในนะครับ พันธุ์อูทองหาเนาะ แต่ว่าพันธุ์ดอกพันธุ์นี้นะครับ จะบ่เบานะครับ เนื้อจะแน่น ซ่านเพิ่นจะเต็มคือขอนแก่นเลยนะครับ และเก็บน้ำหนักไว้ได้ดน เวลาเขาตัดถิ่มไว้นะ คันใส่ตัดเนาะใส่คนตัดกระถิ่มได้หลายมือกว่าขอนแก่นนะครับ พันธุ์ เบิ่งสนะครับ ความใหญ่ความยาวของเพิ่นความยาวนี่สุดยอดครับความยาว นะ แต่เป็นพันหนึ่งนะครับที่ผมสะสมอยู่ นะครับปีหน้าคันไทยสนใจกันอาจสิโอเคนะครับ แต่ว่าคือว่าล่ะครับ ผมจะให้มาแก่เอานะ ผมจะบอ ส่งทาง ไปรษณีย์หรือว่าทาง พัสดุนะครับ ให้พี่น้องขึ้นมาเอากับสวน เพราะว่าใกล้ไก่นะครับ เอาง่ายๆคือ <coughs> สั่งไว้แหละมา มาแก่เอาโหลด นะผมบ่บ่รับส่งบ่ส่งทางไหนก็อย่าทางพัสดุทางหยังก็อย่านะครับ เพื่อให้พี่น้องมาเบิ่งสวนนำแล้วก็เบิ่งอ้อยนำ นะมาเลือกเอานะครับ มาเลือกตัดเอาเลยก็ได้ ว่ามักล็อกไหนลักษณะต้นแบบใดนะครับแต่นี่ก็ เบิ่งครับสี่เมตรกว่าอยู่แล้วนะ ลักษณะต้นนะครับ นี่ครับ เป็นอ้อยที่ผมกำลังขยายพันธุ์นะครับ ขยายไปเรื่อยๆเบิ่งครับ เบิ่งลักษณะต้นครับ ความสูงนี่สุดยอดครับ ปรมาจารย์ของเพิ่นคือความสูงนี่ลื่นหมู่ครับทุกพันเลย นะครับสีลื่นหมู่ทุกทุกพันความยาว และน้ำหนักเพิ่นจะจะดี แต่ว่าขอเสียคันใส่คนตัดนะครับ นี่ นี่กะใบนี่เพิ่นอยากรุดเนี่ยขอเสียของเพิ่น บอกคล้ายๆอย่างไรบุแหละเนาะฝากไว้ครับ สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ